มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้กินแบบเด็กอ้วนหรือเด็กผอม เลือกร้านไหนก็ได้แต่ให้วงล้อสุ่มเป็นคนกำหนด ถ้าตกที่เด็กอ้วนอย่างเราจะกินหรือจะสั่งอะไรก็ได้
เด็กอ้วน นี่คือเมนูของเด็กอ้วน
โอเค
อือหือ
แต่ถ้าตกที่เด็กผอมต้องกินเมนูผอมๆตามใจเพื่อน
เพื่อนจะสั่งอะไรให้เรากินน่ะ
ไปลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นวันของเด็กผอมหรือวันของเด็กอ้วนอย่างเรา
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะ
เย
กติกาคืออะไรคะ
้ กติกาวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เราจะได้กินอาหารที่ร้านที่เธอเลือก
ค่ะ
เธอจะได้เป็นคนเลือกนะว่าจะได้กินร้านอะไร
อย่างนี้ก็ดีสิ
ถูกต้อง ฉันรู้สึกว่ามันต้องดีแน่นอน
ดี
แต่วันนี้ในเมื่อเรามาเด็กอ้วนและเด็กผอมมีสองคน
ฮะฮะเดี๋ยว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 
นี่คือเด็กอ้วนไงนี่คือเด็กผอมไง
ทำไมรับให้เรารับบทเป็นเด็กอ้วนน่ะ
ก็เธอเป็นเด็กอ้วน
ก็ไม่ได้เด็กอ้วนก็แค่ซ้อมท้องเฉยๆ
และฉันเป็นเด็กผอม ไม่กติกาฟังนะกติกาก็คือถ้าลูกศรสปินไปโดนคำว่าเด็กอ้วนเธอจะได้เป็นคนเลือกเมนูอาหาร
ค่ะ
แต่ถ้าสปินมาโดนเด็กผอมฉันจะได้เป็นคนเลือก
แต่ว่ามันเป็นร้านที่เราเลือกเหรอ
ถูกต้องฉันให้เธอเลือกร้าน
เราเลือกร้านเราก็ได้เปรียบสิทุกคนแล้วอย่างนี้เกมมันจะสนุกได้ไงอะ
อ้าวถ้าเข้าห้องน้ำอ่ะฉันสมมติถ้าฉันได้ฉันก็ต้องเป็นคนบอกเธอว่าเธอจะได้กินฉี่หรือขี้ นี่แหละ
แต่ฉันเป็นคนเลือกฉันไม่เลือกเข้าห้องน้ำแน่นอน
แต่เธอเป็นคนเลือกห้องน้ำ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลือกร้านแรกดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเลือกร้านอะไรเอาเป็นร้านโปรดดีกว่าไหมร้านโปรดที่มีแต่อาหารอร่อยไปค่ะ
ได้หมด
ได้ร้านแล้วค่ะทุกคนเราเลือกเข้ามาร้านกับข้าวกับปลานะคะเป็นร้านโปรดของเราแล้วเรามั่นใจว่าไม่ว่าจะเมนูอะไรก็กินได้ ค่ะวงล้อสุ่มค่ะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
กดได้เลยใช่ไหม
กดได้เลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นคนสั่งหรือเปล่า เด็กอ้วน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  สั่งอะไรก็ได้เลยใช่ปะ
สั่งเผื่อด้วยนะ
นี่เราก็มีสิทธิ์สั่งให้พี่ฟุกหรอ
ถูกต้องแต่ว่าเป็นเป็นเมนูต้องเป็นเมนูแบบของดีไง
หุยทุกคนเราได้เป็นคนสั่งได้เป็นคนเลือกร้านเดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กอ้วนคนนี้จะสั่งอะไรเป็นจานแรกนะคะ หุยทุกคน เมนูเด็กอ้วนเต็มเลยของทอดของมัน เดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรนะคะ
A few moments later.
มาแล้วค่ะทุกคนเมนูแรกของเด็กอ้วน
เดี๋ยว
ช็อกโกแลต
ใช้คำว่าเมนูแรก
ใช่นี่แค่ออเดิร์ฟ
แสดงว่ามีอีก
มีอีกดินี่แค่ออเดิร์ฟไง
อันนี้คือเมนูอะไร
จูลี่ช็อกโกแลตค่ะ หรือว่าช็อกโกแลตปั่นนั่นเองมีวิปครีมด้านบน and โอริโอด้านบน หมับเลย
โอเค
อือหือทุกคนวิปครีมอร่อยมาก อือหือ วันนี้ cheat day ค่ะ
และชีทุกวัน
พี่จี
เธอฉันอนุญาตต่อไปอ่ะฉันสั่งอนุญาตให้เธออะแค่ร้านละอย่างพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดติดขัดเลยเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นน่ะ อภิมหึมามหาวิบัติแน่นอน มาเลย
อันนี้ออเดิร์ฟเมนูใหญ่มาแล้วค่ะทุกคนข้าวขาหมูคาราเมลไข่มะตูม เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กที่ดีไหม ทุกคนค่ะเมนูที่เราสั่งมานะคะนี่คือข้าวขาหมู อุ้ยน้องเด้งดึงมากเลยอะทุกคนแล้วพี่ฟุกไม่มีทางแย่งเรากินได้แน่นอนอันเนี้ยโอ้โหทุกคนดูหนังหนึบหนับอันนี้สิ
เนี่ย อืมแล้วแต่เถอะ
อืม
ฝากถึงเทรนเนอร์ด้วยนะคะที่ train ให้อ่ะคนแบบเนี้ยวันหลังไม่ต้อง train ให้มันทำให้กินป้า
มันอร่อยมากเลยอะทุกคนเนื้อขาหมูมันเด้งดึงหนังอะแล้วทุกคนดูมันแทรก นี่ มันที่ดึงๆอยู่ตรงนี้นะคะมันนุ่มเด้งดึงละลายในปากสุดๆเลยอะทุกคนแล้วดูน้ำมันอันนี้สิ
ไม่ใช่น้ำมันด้วยมันคือน้ำพะโล้
ซดเป็นน้ำซุป
ข้างในอ่ะเขามีพวกผักมีพวกผักชีอะไรมาให้ด้วยไม่ตักเลยและอันนี้นะคะ มาทั้งถ้วยยังไงก็ยังคงอยู่
อ๋อรู้แล้วพี่ฟูบอกให้สั่งเผื่อไง
เดี๋ยว
คนผอมสุขภาพดีนี่เอาเลย
<laughs> เอาเหอะ
เจอกันร้านต่อไปนะคะ ร้านต่อไปค่ะทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น เริ่มเลยนะจากเด็กอ้วนเมื่อกี้เราต่อไปก็จะได้เป็นเด็กอ้วนเป็นคนเลือกเมนู
เด็กพร้อมเด็กพร้อม
เด็กอ้วนเด็กอ้วน โอ้ยทุกคน อาหารญี่ปุ่นมันช่างน่ากินซะเหลือเกินเดี๋ยวไปสั่งก่อนนะคะ
A few moments later.
ได้แล้วค่ะทุกคน แซลมอนลาวาดงหอมี่ชูมิโชทำไมวันนี้อ่ะมันคือวันของเราจริงๆเลยนะได้กินแต่ของอ้วนๆจริงๆแซลมอนก็ไม่อ้วนปะมันก็คือโปรตีนแต่ทุกคนเห็นเศษของทอดตรงนี้ปะ
อันนั้นคือเมนหลักที่สั่ง
จริงๆเพราะถ้าข้าวหน้าแซลมอนอย่างเดียวมันไม่อ้วนพอค่ะทุกคน
อืม
ต้องมีความกรุบกรอบนี่ทุกคนดูผงอะไรนะ เทมปุระแซลมอนพร้อมเทมปุระแล้วก็ซอสลาวาไหลเยิ้ม อืมทุกคนแซ่บมากอร่อยอ่ะแซลมอนเนื้อเด้งดึงบวกกับความกรุบกรอบเมนูนี้ถือว่าอ้วนปะคะ
อ้วนค่ะ
อ้วนยังไงอ่ะโปรตีน
หนู
หืม
แป้งของเทมปุระก็เป็นแป้ง
อืม อืม
แซลมอนก็เป็นโปรตีนแล้วมีไขมันถึงแม้จะเป็นไขมันดีแต่มันก็เป็นไขมันที่เป็นไขมันทรานส์อยู่ดีแล้วก็ซอสก็จะเป็นซอสที่เป็น spicy ผสมกับ น้ำตาล
ตัวเองเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมาบ่นอะไรอ่ะ อือหือทุกคนค่ะ
มีซุปมิโซะด้วยอ่ะอยากกินซุปมิโซะอ่ะ
ไม่ได้นี่ของเรา
สั่งแยกมาให้ด้วยได้ไหมอ่ะอยาก
ไม่ได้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 
แล้วซุปอ่ะที่สดไปที่อาอาแอแออะโซเดียมทั้งนั้นค่ะโอ้ยโซเดียมทำงานแล้วหน้าบวมแล้วอุ้ยอุ้ยบวมแล้วจะระเบิดแล้วโอ้โหตาย
ทำไมอ่ะ
ตัดต่อตัดภาพพยูนตอนกินสาหร่ายอะแปะไว้ด้านขวาให้หน่อยนะคะ
น้ำบวมแล้วเหรอ รีบกินแล้วไปหาร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน
อยากกินซุปอยากกินซุป อะไรวะ
ร้านต่อไปค่ะทุกคนเราเลือกที่นี่ เค เอฟ ซี กระตากกระตากโหยร้านของเด็กอ้วน
สุดๆ
อ้วนยังไงไก่คือโปรตีน
แป้งคือ
แป้งคือคาร์โบไฮเดรตที่
น้ำมันที่ทอดคือ
น้ำมันคือไขมันดี
เฟรนช์ฟรายคือ
ไม่รู้ทุกคนเรามาร้านเนี้ยยังไงก็มีแต่ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายวิงแซบนักเก็ตเอาด
ไม่แต่ถ้าได้เมนูสุขภาพแบบเมนูที่ฉันเลือกอ่ะเธอจะได้กินอะไรรู้ไหม
ีๆ อะไรเหรอคะ
หญ้าพุ่มนี้ค่ะ
เอาเลยปะเริ่มเลยนะร้านของเด็กอ้วนน่ะมันก็ต้องเป็นเด็กอ้วนเป็นคนไปซื้อนะคะน้องๆเด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็ก
ก็อยากจะกินอะไรก็กินเลยห้ามอะไรไม่ได้อยู่แล้วดวงมันมากับทางนี้
โอเคเราจะโกทูร้อยโลกันค่ะ
<laughs>
เอาจริงๆนะเรากินมาเนี่ยเราได้แต่เลือกร้านแล้วก็เลือกเมนูเท่านั้นเลยอะกินอะไรที่ เค เอฟ ซี นะ เอาแบบอ้วนๆเลยเนาะ
ไม่ต้องกินก็อ้วนแล้วคิดดูถ้ากินจะขนาดไหน
เดี๋ยวไปสั่งก่อนนะคะทุกคนมาแล้
มาแล้วค่ะ เด็กอ้วน
ว
แป๊บหนึ่ง
อะไร
เมื่อกี้คุยกันว่าอะไรฉันบอกว่าฉันอนุญาตให้ร้านละ
เด็กอ้วนเขาเป็นคนสั่งร้านละอย่างไง
ร้านละอย่างแล้วนี่คืออะไร
เอ้า
หมาย
ออเดอร์เดียวเก้าสิบเก้าบาทเพราะเขาขายเป็นเซต
เอาเหอะคนมันจะโกงอ่ะ
ไม่ได้โกงก็ซื้อเป็นเซตทุกคนเนี่ยหนึ่งออเดอร์เก้าสิบเก้าบาทแล้วเขามีเป๊ปซี่สองอย่างเป๊ปซี่ซีโร่ใช่ปะกับเป๊ปซี่ธรรมดาเธอว่าเราเลือกอะไรมา
ไม่ต้องถามค่ะ ชอบน้ำตาลแบบน้ำตาลสดๆน้ำตาลของจริงน้ำตาลแบบอ้วนเลย
เป็นไฟค่ะทุกคน และเอาซอสมาเพื่อจิ้มด้วยทุกคนรู้ป่ะการจะกินเฟรนช์ฟรายให้อร่อยต้องจิ้มแบบเยิ้มๆเด็กอ้วนเด็กอ้วนนี้
แล้วซอสพริกอะน้ำตาลโคตรเยอะ
จริงเหรอ
จริง
แบบนี้แหละชอบนี่และในเซตของเรานะคะทุกคน ทุกคนดูความมันเยิ้มนี้ดิ
ไม่ต้องมาอวดเพราะว่าไม่ได้อยากกินเพราะว่าอิ่มแล้ว โอ้ นี่ อืมกรอบจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่หมดนะ
นี่หรอ
ฮาดา <laughs> เลือกเซตนี้มาเพราะว่ามีทุกอย่างที่อยากกิน เราเป็นคนชอบกินส่วนน่องมากที่สุดเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะ
เพราะว่าได้หนังเยอะ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบในเรื่องที่รู้อยู่แล้ว
ว้ายแย่ตกซอสเลยเห็นปะจะกินต่อดิ
<laughs> ไม่เป็นปัญหา
โอเคเราไปร้านต่อไปเลยไหม
ได้เลย
ไปร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนเราเลาะหนังกินเสร็จแล้วเอานี้ไปด้วย
แป๊บนึง วันนี้ไม่คิดจะกินอะไรให้มันสุขภาพดีกับชาวบ้านเขามั่งเลยเหรออยากถามจริงๆเนี่ยสี่สามสี่ร้านมา
ก็เปิดโอกาสให้เลือกร้านก็เลือกร้านแต่ที่อยากกินไง
ร้านต่อไปให้ฉันเลือกได้ไหมล่ะ
ทำไม
ได้ไหมล่ะถามแค่นี้
ทำไมต้องได้อ่ะทำไมมันไม่มีกฎนี้เราเป็นคนเลือกเธอตั้งกติกาเอง
ไม่ตั้งแต่คลิปไหนคลิปไหนมันก็สามารถยืดหยุ่นได้แล้วถ้าเธอดวงดีเธอจะกลัวอะไรเอา
นี่ท้าเหรอ
ท้าเลยฉันเลือกฉันเลือกร้านด้วย
เอาดิ อ่ะได้เธอเลือกร้าน
ก็เดี๋ยวฉันพาไปฉันจะไม่บอกเลยว่าร้านคืออะไร
แต่นี่เป็นคนสุ่มนะ
ใช่ก็คือสุ่มเหมือนเดิมแต่ฉันเป็นคนเลือกร้านแค่นั้นเองขอแค่นี้ทำให้ได้ไหมหนูก็อยากรู้แค่นั้นนะคะคุณพี่ขา
ได้ก็ได้ มาเธอเลือกใช่ไหม
ใช่
โอเคได้
ไปกันเลยค่ะเจอกันที่ร้านที่ดิฉันเลือก ไปค่ะถึงแล้วค่ะ
ฮะ
ถึงแล้วนี่ร้านนี้เลย
สลัดแฟคทอรี่หรอ
ถูกต้อง
ชื่อร้านก็ไม่น่า <laughs> ชื่อร้านมันไม่เหมาะกับเด็กอ้วนอย่างเราเลย
ให้มันกินมั่งเหอะสุขภาพให้มันดีมั่ง
แต่ถ้าเราดวงดีสักอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูกต้อง ไปค่ะ
กด เด็กอ้วนอ้วนขอกินเมนูอ้วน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 
โอ้ยตายหาชีวิต
ถามจริงอันนี้ล็อกมงปะเนี่ยโอ้โหและให้กินเมนูอ้วนๆในร้านสลัดนะหรอ
ก็ไม่มีก็รู้ว่ามันไม่มีอยู่แล้วก็เลยจะพามาได้ไง
Five minutes later.
เลือกมานานแล้ว
เลือกไม่ได้มันมีแต่เมนูสุขภาพอะหมูย่างอย่างนี้ก็สุขภาพปะ
เธอ ถ้าเลือกไม่ได้เดี๋ยวฉันสั่งให้ปะ
ไม่เอาอะ
เมนูที่ฉันจะสั่งให้แบบเป็นชีสแบบเป็นหอมหอมเลย
จริงเหรอ
ใช่มันซ่อนอยู่ในเล่มนั่นแหละแต่เธอหายากหน่อยเพราะว่าฉันเคยมากินแล้วแล้วฉันรู้คิดว่าอันเนี้ยน่าจะอร่อย
เมนูอ้วนหรือเปล่า
อ้วนเลย
เอาโอเคงั้นเอา
น่าเดี๋ยวฉันสั่งให้
ได้เพราะว่าทุกคนเราไม่รู้จริงๆเนี่ยดูดิ มันมีแต่แบบพวกผักอะเรากินไม่ได้แล้วไหนคือเมนูชีสเรายังไม่เห็นเลยอะทุกคน
เพราะฉะนั้นต้องให้คนที่เคยมาทานแล้วเป็นคนสั่งให้นะครับนอนๆไม่ได้โกหกเลยครับนอนๆอ้วนสุดๆเลยครับนอน
ห้ามโกหกนะ เมนูอ้วนนะสัญญา โอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูให้พี่ฟุกสั่งละกันไม่รู้จริงๆว่าร้านนี้ต้องกินอะไรอ่ะ
A few moments later.
ๆมาแล้วจ้าเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนจ้านี่ไง ชีสไหมปลาวาฬไหมี
ช สมากโหยทำไมมันคนน่ารักอย่างนี้อ่ะ
สุด
เนี่ยทุกคน นี่คือเมนูของเด็กอ้วน
ๆอร่อยไหมล่ะ
อืม อร่อย
อร่อยก็คือจบแล้ว
แต่มันมันมีกึดๆอะไรอ่ะกรอบๆข้างในอะไรไม่รู้อ่ะ
พี่อ่านอบชีส
อร่อยเลย
อร่อยไหม
มันคืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็ดเหรอเห็ดอบชีสเหรอ
ไม่ใช่ มันคือสิ่งที่เธอบอกฉันว่าเธอไม่ชอบกิน
อะไร
มะเขือยาว
ฮะ ไหนมะเขือยาว
ก็อีตรงกึดๆเมื่อกี้อะไม่ใช่พี่อ่านแต่เป็นมะเขือยาว
เฮ้ยทุกคนนี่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 เหรอ
ใช่
เธอแกล้งเราอ่ะ
เธอแต่สุดท้ายแล้วมันอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เห็นไหมล่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน
อืม
แล้วมันเหมือนเคี้ยวชีสเลยอ่ะ
ก็มันก็คือชีสไงเธอจะเคี้ยวอะไรอ่ะ
ดีมากเลยค่ะทุกคนดูสิอันนี้เป็นเมนูเด็กอ้วนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหอย่างอ้วนเลยดูทั้งมันทั้งชีสดูปากมันแผลบแล้วเนี่ยตอนนี้
เห็นไหมล่ะ อย่าลืมชั่งน้ำหนักด้วยนะคะวันนี้
ไม่ช่างค่ะอ๋อช่าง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 เดี๋ยวช่าง
ชั่งน้ำหนักเหรอ
ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวช่างพรุ่งนี้นะ
เออ
วันนี้น่าจะน้ำหนักขึ้นนะทุกคนแต่เรายังไม่จบค่ะกินข้าวก็ต้องกินหวานไหมคะ
ถูกต้อง
ไปร้านขนมหวานกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน
งวบ
ได้ร้านแล้วค่ะทุกคนจ้าดา เดลิควีน ร้านเนี้ยไม่ว่าใครจะสุ่มได้อะเด็กอ้วนคนนี้ก็จะได้กินดีๆ
ไม่เอาจริงๆเธอคิดว่าฉันจะหาเมนูสุขภาพไม่ได้เหรอกับร้านเนี้ย
มันไม่มี
มี
เขามีขายแต่ไอติมมันจะมีสุขภาพยังไง
ให้กระโดดเตะสองรอบเลยอะถ้าไม่มีอะแต่ให้เป็นชื่อฉันสิอะ
เอาสุ่มให้ได้ก่อนสิสุ่มให้ได้เป็นเด็กผอมก่อนสิเพราะยังไงร้านนี้ก็ต้องเป็นเด็กอ้วนนั้นดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กที่ดีไหม
ให้เป็นเด็กผอมสิ บอกแล้ว
เอาเธอเลยเด็กผอมสั่งเลยดูสิอ่ะอยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้
ถ้าไม่มีกระโดดทีสองทีเลยนะ
กระโดดเตะไม่ใช่ถีบเมื่อกี้พูดว่าเตะเฉยๆเลยไม่ได้ถีบเลยไม่ได้พูดว่าถีบ
โอเคไปสิไปสั่งเลยไปสั่งเลยเราให้พี่ฟุกไปซื้อนะคะนี่เรารออยู่ตรงนี้แกสั่งอะไรอะทุกคนได้ยินไหมสั่งอะไรอะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยอะ เมนูสุขภาพเมนูคนผอมที่นี่จะมีได้ไง นี่คือเดลิควีนฮะ
ดูอะไรนะ ดูอะไรนะ
ดูอะไรอะ อะไรอะ
เมนูสุขภาพ
เมนูคนผอมเหรอ
หอมเลย
ไม่
ทำไมอ่ะบอกแล้วอย่าคิดว่าจะหาไม่ได้ คนผอมอ่ะถ้าจะให้สุขภาพดีอ่ะเขาต้องดื่มน้ำวันละยี่สิบสี่แก้ว แล้วก็นอน
นอนหรือเปล่านั่นนะ
ไม่ต้องดื่มน้ำก่อน ปั๊บ
ถ้ากินหน่อยดีกินไม่ไหวมันอิ่มแล
ให้หมด ให้ไม่ไหว้ไม่ได้
ว
ไม่ได้ อัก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 เอาให้หมดเอาให้หมดอึ๊บอึ๊บ หืมชื่นใจไปแล้วจอร์ด
หมดแหละถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ ได้เหรอ
subscribe ให้ด้วยนะคะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
เราว่าวันนี้ดวงเราต่อจากนี้คงไม่ดีแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่พี่ฟุกเลือกเมนูนั้นให้เหมือนเราโดนคำสาปอ่ะอุตส่าห์เลือกร้านนี่มันไม่น่าจะทำร้ายเราแล้วนะเนี่ย
เด็กอ้วนมันดูไม่ดีมันเป็นเด็กดีดีไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย